คูโบต้าครับ MU49 ครับ สวยๆเลยนะครับ คุณลูกค้ายางหน้าเสี่ยอ้วนจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอากาศสายพานพัดลม <laughs> กรองทุกลูกนะครับ ตรวจเช็คความพร้อมให้แล้วนะครับ คันนี้ดาวน์ที่ 70,000 ส่งปีละแสนนะครับ ส่วนราคานะครับเสี่ยอ้วนแจ้งก่อนดูรถนะครับ <laughs> แจ้งก่อนเลยนะครับ อยู่ที่ 590,000 บาทนะครับ ดาวน์ที่ 70,000 นะครับ MU49 ใช้งานได้เลยลูกค้าเลือกเป็นผานพวนผานบุกเบิกครับ แจ้งเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ เลือกเป็นผานพวนผานบุกเบิก แจ้งเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ เพราะว่าแต่ละที่ใช้ผานไม่เหมือนกันนะครับ ลูกค้าใช้ผานอะไรแจ้งเสี่ยอ้วนนะครับ เดี๋ยวจัดหาให้ครับ ครับ อันนี้นะครับ อันนี้ครับ มาร์คทุกตัวอยู่ที่เดิมนะครับ ก็มีตรวจเช็คให้เตรียมความพร้อมให้นะครับ ก็ เปลี่ยนโซ่ข้างให้นะครับ ก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับ สวยเลยนะ <laughs> ราคานำเสนอ 590,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 70,000 นะครับ สนใจคันนี้ครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 087-2244023 081-320-1227 นะครับ รถดีๆ สวยๆ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ มีให้เลือกเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับMU49 เป็นหนึ่งในตัวอย่างรถที่เอามาให้ชมกันนะครับ สนใจ MU57 นะครับ สนใจ L5018 สนใจ L4018 ครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ 087-2244023 นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสอง ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ สวัสดีครับ